ใช้ธรรมะในการในการดำรงชีวิต เหมือนกับการศึกษาความรู้ ศึกษามาแล้ว ได้ความฉลาด จากการศึกษาทำความเข้าใจ นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ทุกวันใช้ทุกวัน ใช้ทุกเวลาด้วย อย่าอย่าไปประมาทอย่าอยู่ห่างธรรมะ อย่าอยู่ห่างบุญกุศล อย่าอยู่ห่างคุณงามความดี เช้าก็ดี สายก็ดีเที่ยงก็ดีบ่ายก็ดีกลางคืนก็ดี ใช้ธรรมะดีที่สุดแล้ว ใช้ความเป็นธรรมมีศีลมีธรรม ดองไว้ในขันธสันดานของเรา ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นนิสัย ทำดีไม่ผิดไง ถ้าทำผิดแล้วมันไม่ดี ทำดีไม่ผิด ถ้าทำผิดแล้วมันไม่ดี ให้โทษแก่เรา ให้ความทุกข์แก่เรา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราทำอะไรก็ช่าง เราคิดอะไรอยู่ก็ช่าง คิดแล้วยังไม่ลงมือทำ บางเรื่องยังไม่ ยังไม่สำเร็จประโยชน์นะ แต่ถ้า จิต ไม่ได้ฝึกเนี่ย คิดคิดไม่ดีก็ไม่ดีแล้ว ถ้าลงไปไม้ลงมือทำก็ยิ่งหนักเลย ยิ่งหนักคิดแล้วทำหนักเลย ถ้ามันผิด ถ้ามันถูก คิดแล้วทำมีความสุขอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ให้คิดอยู่เสมอเสมอ มีธรรมะประจำใจเนาะ มีธรรมะประจำใจ ใคร่ คุณงามความดี ไม่ใช่ใคร่ด้วยกิเลสด้วยตัณหา เขาบอกโอ้ยวันนี้ ทุกวันนี้เขาใช้คำว่า ทัวร์ลงแล้ว ทัวร์ลง บางทีบอกโอ้ยมั่วไปหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้น ขุ่นมัวไปหมดแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว เศร้าหมองไปหมดแล้วนะ เหมือนกับเวลาเรา มีเสนาสนะหรือมีของมีอะไรทั่วๆไป